Hi สบายดีทุกคน พบกับโดมอนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้โดมอนบ่ได้สิมาอ่า reaction เพลงเนาะ แต่มื้อนี้โดมอนสิมาแนะนำเพลง ห้า เพลงที่บ่มี M V แล้วก็ยอดวิวบ่ฮอดล้านเนาะมาให้ทุกคนได้เอาไปลองฟังกันเบิ่งเนาะ ซึ่งห้าเพลงนี่ก็เป็นเพลงที่ว่าแบบลองฟังเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีอ่ะมันดีเว้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปฟังเบิ่งนำกันเนาะแล้วก็ไผมักเพลงใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ โอเคทุกคน เริ่มต้นไปเบิ่งเพลงที่หนึ่งกันเลย
ฉันก็แค่เพียงต้องการความแน่ใจ ใจฉันยังอยู่ตรงนั้น ตรงที่เดิม หรือใจเธอยังไม่พอ ดูวิดีโอ
ใจของไอ้นั้นมันยังคง miss you แต่น้องผัดบอกว่าเจ้าน่ะ don't like me ความทรงจำเมื่อก่อนในสัตตัวไอ้บันทึกลงไว้อยู่ใน ยู เอส บี ในครั้งนั้นฮักไอ้หลายเจ้าเคยบอก เชื่อมาตลอดน้องเป็นคนที่แสน
How do you feel ผมคิดไปเองก็เพราะคุณมาทำให้ผมรู้สึกดีในบางครั้งไม่ดีบางครั้ง I don't know คงคิดไปเองฉันคงคิดไปเองนั่งทบทวนตัวเองอยู่ท่ามกลางเสียงเพลงกับผู้คนมากมายตัวฉันก็เริ่มเย็นเหนื่อยไปทั้งร่างกายอยู่ๆก็เริ่มเซ็ง ช่วยบอกได้ไหม
แสงจันทร์ดวงนี้ มันส่องประกายได้เด่นกว่าไผ มีบางข้อความจากบางคนที่อยากฝากไว้ ความรู้สึกยังคงหลงเหลือคือหยดน้ำค้าง ความคิดฮอดของคนที่ฝากมันไว้แต่ไปบ่ถึง เจ้าจากไปไกลแต่ยังคงเห็นเจ้า
ร่างกายต้องการอยากพักผ่อนมันสั่งตัวเองว่าพอภายในใจมันบอกว่าหยุดก่อนแต่ฝันบ่เคยสลอเพียงเวลาต้องการจะพักผ่อนฝืนไปหัวใจอาจท้อหมดกำลังแล้วคงต้องพักก่อนคน
เกิดเป็นลูกผู้ชายมึงต้องสู้แต่ต้องเย็ดได้ไปสนน้ำลายพวกมักเบาแต่บ่เฮ็ดพวกกูเห็นมาหลายจนเบิ่นนายพวกที่เฟกมึงต้องตั้งเป้าหมายและขยายตอนเซฟมันบ่มีทั้งสายถ้ากระจายตามสเต็ปเก็บเป็นประสบการณ์ให้มันเป็นอาจารย์ในวันที่เจ็บ
yeah. ใจยังพะวงยังคงหลงคิดทั้งภาพเก่าในคืนที่เงียบเหงาทั้งท้องฟ้าไร้แสงดวงดาวเมาโดดเดี่ยวเลี้ยวเห็นดวงจันทร์ส่องแสงโอ้ความทรงจำยังคงเจ็บฝังใจบอกเคยจะลางเลือนไปวันเวลาที่ดีมีต่อกันยังคอยตอกย้ำเตือนใจบอก บ่มีดอกคนข้างเคียง มีแต่เนียงข้างคอ บ่ต้องการฮักที่แสนดีฮักให้พอดีก็พอ ตอนนี้ก็โสดมาหลายปี อยากพบ ขอเพียงเฮาเข้ากันก็พอส่ำนี้บ่ขอหยังแลนอชีวิตที่พอดีชีวิตที่เพียงพอ มีเพียงเจ้า
เป็นจั่งใดเนาะทุกคนสำหรับห้าเพลงที่แนะนำไปสำหรับไผมักเพลงหยังก็อ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อแล้วก็มีเพลงหยังแนะนำอยากให้ฟังบ่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะสำหรับไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe มาแหน่เนาะโอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคน